เปิดบ้านตั๊กมยุราเผยเหตุที่ไม่ยอมเปิดหน้าม้า น้ำตาตกสามีซุกบ้านน้อยนับปี เปิดบ้าน ตั๊กมยุราเหตุไม่ยอมเปิดหน้าม้าเพราะเชื่อฟังผู้ใหญ่ ตั๊กมยุรายอมเผยความลับ เหตุที่ต้องไว้ทรงผมหน้าม้าตลอดเวลาไม่ยอมเปลี่ยน สวยอมตะจนวงการบันเทิงต้องมอบฉายาสาว สองพัน ปี ให้กับ ตั๊กมยุราเศวตศิลา แต่ถึงจะสวยสง่าแค่ไหนก็อดทำเอาแฟนคลับหลายๆคนอดสงสัยไม่ได้ เพราะเชื่อเลยว่าตั้งแต่เห็น ตั๊กมยุราได้ออกมาเฉลยกับหนูแหม่มสุริวิภาแล้วว่าทำไมถึงต้องไว้ผมทรงนี้อยู่ตลอด โดย ตั๊กมยุราในวัย หกสิบสี่ ปีได้ออกมาบอกเคล็ดลับ หน้าเด็กใสๆแม้วัยจะถึงเลขหกแล้ว ซึ่งเธอได้เปิดใจเล่าว่าเคล็ดลับมีไม่มากเลย เพียงแค่ต้องสวยก่อนถึงออกจากบ้าน เพราะมีพี่สมัยเคยสอนไว้ว่าเวลาออกจากบ้าน ห้ามทาลิปสติกสีน้ำตาลตุนๆ ต้องแต่งตัวแต่งหน้าต้องมีแป้งหน้าต้องใส ซึ่งเราก็จำมาตลอดและคิดว่ามันก็ใช่ ซึ่งเขาไม่ได้สอนแค่เราคนเดียว เรื่องนี้มีคนพูดหลายคนทั้งอาโยอาอีท อย่างรองเท้าแตะคีบห้ามใส่ หรือจะใส่เราก็ต้องสวย และต้องมีส้นนิดนึง มีเพชรวิบวับ เรียกได้ว่าถ้าไม่สวยจะไม่มีใครเห็นเราเลย แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหวี เราเป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เพราะเราเป็นคนทำผมทรงอื่นไม่ได้ ก็จะต้องดูแลผมให้ตรง ให้เงา คอยดูแลไม่ให้หน้าม้าแตก ซึ่งเราก็จะหวีตลอดเวลาไม่ให้ขาดเลย ตั๊กมยุราเผยอย่างอารมณ์ดี ทั้งนี้เธอยังบอกเหตุผลที่ไม่เคยเปิดผมหน้าม้าว่า เคยมีคนขอให้เราเปิดหน้าม้าบ้าง แต่พอเปิดแล้วมันไม่รอด แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับโงเ่เฮงอะไร ก็เปิดแล้วมันไม่สวย มันสวยตรงไหน ก่อนที่หนูแหม่มจะล้อขำๆ สั่งให้ปิดผมตามเดิม นอกจากนี้ ตั๊กมยุรายังได้เล่าเรื่องถึงตอนเข้าวงการใหม่ๆ และหากพูดถึงเรื่องราวความรักแล้วเรียกได้ว่าไม่เคยเข้าใครออกใครเลยจริงๆ แม้แต่คนบันเทิงอย่างสาวตั๊กที่เคยได้เปิดใจผ่านทางรายการดัง ถึงเรื่องราวชีวิตคู่ระหว่างเธอกับสามี หลังได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าปรี๊ดสุดในชีวิต กับการฉะเมียน้อยกลางสี่แยก โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยว่า ตอนนั้นสามีอายุ สามสิบ กว่าๆ พี่มีงาน สามสิบ วันไม่ค่อยอยู่บ้าน วันหนึ่งไปรับงานสาทร อยากชวนสามีกินข้าวที่สุขุมวิท เขาไปทำงานต่างจังหวัด บอกยังไม่กลับเลย แต่ขณะกำลังคุยโทรศัพท์ รถเขาผ่านหน้าเราแวบ เสียงผู้หญิงลอยเข้ามาเลยจากโทรศัพท์เขา เราปรี๊ดเลยถามว่าเสียงใคร เขาบอกเสียงวิทยุเราบอกไม่ใช่ ให้เขาจอดรถข้างทางเดี๋ยวนี้ ปรากฏเขาถีบผู้หญิงลงไปตอนไหนไม่รู้ไวกว่าเรา ซึ่งเจ้าตัวยังได้ทิ้งท้ายเรื่องการใช้ชีวิตคู่ไว้อีกด้วยว่า การให้อภัยผู้ชายทุกคนเมื่อถึงเวลาแล้วเขาจะหยุดแน่นอน เราต้องรับให้ได้ เขาไปเที่ยวต้องปล่อย แต่อย่ามีเป็นตัวเป็นตน อย่าให้จับได้มันปรี๊ดสุดเลย